สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวนี้นะ ปืนจากค่าย ดับเบิลยู อี เป็นปืนหน้าตาแปลกๆ อีกหนึ่งรุ่นนะ สวยๆ มันชื่อรุ่นว่า WE Galaxy นะครับ GBB เอ่อมีคนถามมาให้ผมทำรีวิวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ช่วงที่ผ่านมา สิ้นปีที่ผ่านมานี่ปัญหาชีวิตช่างยนต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสได้มาทำรีวิวให้อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักสองวันก่อนนะครับอ่ะสำหรับตัวนี้ อ่ามันเข้ามาพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผม ผมก็ผมลืมอะไรไปอย่างหนึ่งคือผมลืมทำรีวิวตัวนี้แหละ ผมจะบอกว่าเพื่อนๆครับ มันเข้ามาพักใหญ่แล้วนะครับ ประมาณสักสี่ห้าเดือนละ แล้วตอนที่มันเข้ามาในล็อตแรกๆเนี่ยบอกก่อนเลยว่าของมันมีน้อยมาก ซึ่งทาง dealer ผู้นำเข้าก็ยังบอกว่ามันยังจะตอบโจทย์คนไทยหรือเปล่ายังตอบไม่ได้ก็เอาเข้ามาไม่เยอะนะครับ แต่ปรากฏว่าพอหลังๆมาเนี่ยมีคนถามหาเยอะคนเริ่มเล่นกันแล้ว คนเริ่มรู้จักกันแล้วก็มาทำรีวิวกันนะครับ ผมอาจจะช้ากว่าที่อื่นไป เล็กน้อยไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ที่ผมให้ดูหน้ากล่องนี้คือเพื่อนๆครับ มันจะเป็นซีรีส์ของ G นะครับ ก็คือด้ามเป็น G ก็คือด้าม Glock นะครับ H ด้าม Hi-Capa แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ก็คือโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ในซีรีส์นี้ทาง ดับเบิลยู อี เขา plan ไว้ว่าเขาจะทำด้ามเนี่ยเป็น สาม รุ่นนี้ ด้ามของปืน Glock สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ด้ามของปืนทรงโมเดล สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรือ Hi-Capa แล้วก็ด้ามของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับ ก็จะมีโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มานะครับ แต่ Hi-Capa ยังไม่ไม่เข้ามาในไทยนะครับ เอาง่ายๆว่ามันจะมี สาม โมเดลนี้นะ เสร็จปุ๊บเรามาดูสี สีเขาจะทำอยู่ ห้า สีก็คือ Glow สีทองนะครับ บี เค สีดำ เอส วี สีเงิน อย่างตัวเนี้ยหน้ากล่อง หน้ากล่องบอกว่าเป็น Glock และ เอส วี ก็คือเป็นโมเดล Glock และสีเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีสี Blue ก็คือสีฟ้า สีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็สี Purple ก็คือสีม่วงนะครับ เปิดกล่องมาเพื่อนๆครับ วันนั้นผมรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ดู มันจะมีคู่มือการใช้งานของเขาอยู่ แล้วก็มีไดอะแกรมอยู่นะครับ ก็เป็น แบบนี้นะครับ รหัสสินค้าหรือชื่อชิ้นส่วนต่างๆของเขานะครับ ก็จะมีตามนี้เลย เอาง่ายๆว่าด้ามมันเป็นด้ามของปืน Glock สิบแปด นะครับ ด้ามเป็นด้ามของปืน Glock สิบแปด เปิดกล่องมานะ เราอยากให้เห็นก่อน อันดับแรกเลยเราจะเจอกับนี่ครับ เหมือนเดิมครับ ดับเบิลยู อี ก็จะมี หนึ่งปืน หนึ่งแมกกาซีน แมกกาซีนเป็นแมกกาซีน Glock สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สามารถใส่แม็กยาว ห้าสิบ นัดได้นะตัวนี้นะของ Glock นะ แล้วก็ หนึ่งปืน หนึ่งแมกกาซีนนะครับ แล้วก็มีนี่ครับในกล่อง ในกล่องก็จะมีราง มาให้สองชิ้น เป็นรางติดอุปกรณ์เสริมนะครับ บนสันหลัง แล้วก็น็อตทั้งหมดหกตัว แล้วพร้อมประแจหกเหลี่ยมขันนะครับ แล้วก็เป็นรางสั้น เจ้ารางสั้น ครับ เจ้ารางสั้นจะแปะอยู่ตรงนี้น็อตสามตัวนะ แปะตรงนี้ อ่ะรางยาว น็อตสามตัวเหมือนกันจะแปะอยู่ตรงนี้แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมาลักษณะแบบนี้ผมประกอบไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับนี่อธิบายก่อนว่ามันมีอะไรบ้างในกล่อง แล้วก็ น็อตอย่างที่บอกครับน็อตจะเป็นหกเหลี่ยม แล้วก็มีประแจขันอีกหนึ่งชุดนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ทางโรงงานให้มาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูสี ว่า มีสีอะไรบ้างตอนนี้ผมมีไม่ครบห้าสีนะแต่ที่ผมเอามาทำให้ดูนี่คือผมอธิบายให้ฟังว่ามันมีทั้งหมดห้าสีแต่สีที่เราได้มาวันนี้เราจะได้สี silver นะครับตัวนี้แล้วก็สี blue อ่าที่เรามีของมานะครับ เรามีของมาเล็กน้อยนะเล็กน้อย อ่าสี blue ก็จะเป็นสีนี้ นะครับ สี blue สี blue เนาะแล้วก็สี สีดำนะครับสีดำน่าจะขายดีสุดนะแล้วแต่คนชอบเนาะ สีดำ เป็นแบบนี้ครับราคาเฉพาะสีดำนะเพื่อนนะสีดำจะอยู่ที่ สี่พัน บาท ถ้าเป็นสีพิเศษสีแดงสีน้ำเงินสีเงินเงาหรือสีม่วงเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทจะแพงกว่าสองร้อยบาทคือแพงกว่าในเรื่องของสีนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ ตัวชิ้นงานก็มาแบบนี้ สีม่วงนะครับสีดำสีม่วง สีน้ำเงินสีทองที่ยังขาดอยู่นะครับ ก็คือเราจะ เราจะไม่มีสีม่วงสีทองแล้วก็สี สีม่วงสีทอง เนาะเรายังไม่มี เราขาดสีม่วงกับสีทองครับมันมีห้าสี เรามีสีเงิน silver ละสี silver นะครับสี silver สีเงิน สีอันนี้สีเงินเงานะ แล้วก็อันนี้สี สีน้ำเงินนะครับออกน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็สีดำล้วน สีที่ขาดคือเราขาดสีนี้ ขาดสีทอง นะครับแล้วก็ขาดสีม่วงตัวนี้ ตัวจริงยังไม่มีมานะครับแต่มันมีทั้งหมดห้าสีเอาเป็นว่าเรารู้กันแค่นี้เนาะและ ที่ผมแต่งแล้วอ่ะกล้องมาทางนี้นิดนึงครับ ที่ผมแต่งแล้วเมื่อกี้ผมลองเล่นดูนะครับก็อย่างที่บอกครับ เอาน็อตสามตัวนะเอาเอารางวางมาตรงนี้แล้วเอาน็อตสามตัวขันเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วขันน็อตบนรางสามตัวเป็นแบบนี้แล้วผมก็เลือกผมเลือก dot ทรงกลมนะครับ Trijicon ทรงหน้ากลมแบบนี้นะครับมาใส่ก็คือ เอส อาร์ โอ ชื่อ red dot ว่า เอส อาร์ โอ Trijicon นะครับ ในกล่องก็จะเป็นงานของ Zotac มาแบบนี้ นะครับก็จะมีราง รางหนึ่งเก้าหนึ่งสามที่จับรางนี้อยู่หนึ่งเก้าหนึ่งสามนะครับ Picatinny แล้วก็รางเมาส์สำหรับติดบนศูนย์หลังของปืนกล็อกมันจะมีในนี้มาอีกชิ้นหนึ่ง ครับนี่คือ ของแถมที่โรงงานให้มาก็เอาเป็นว่านี่คือเซต dot ที่มันมาแบบนี้นะครับผมก็มาติดให้ชม ติดแล้วเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมนี่คือที่แต่งแล้วติดแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่าตัว ตัวปืนมีรางมาให้สองชิ้นนะครับ ใส่ dot ได้ติด dot ได้หลายรุ่นนะ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็น ไอ เอ็ม อาร์ ได้เป็น ซิก โรบิโอ ได้ นะครับ เป็นนกฮูกเป็น dot อ่า เขาเรียกว่าอะไร dot ซีมอคนเหล็กซีมอเหลี่ยมได้หมดนะ เพราะว่ามันเป็นราง ยี่สิบ มิลติดง่ายนะครับ อันนี้คือผมมาติดให้ดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตัว หน้านี้ มันมีอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เราหมุนเอา เหมือนตัวปลอกเจ้าตัวปลอกลดแสงนะเราหมุนออกมานะครับ แล้วเราจะเจอกับตัวนี้ครับอะแดปเตอร์ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาใส่แล้วนะ ทางโรงงานทำอะแดปเตอร์มาให้ แล้วก็ท่อนอกเห็นไหมฮะ ท่อนอกสีดำเนี่ยมันมาเกยอยู่ตรงปากนี้เลย ถ้าเราจะแต่ง ผมมองละ ถ้าผมจะแต่งท่อยาวกว่านี้ ใส่ท่อ เก้า นิ้วยาวกว่านี้ ความแรงที่ สี่ร้อย บวก เราก็ไม่ต้องทำอะแดปเตอร์แล้วใช่ไหมท่อมันสามารถเห็นไหมมันอยู่ตรงปากนี้พอดีมันสามารถโผล่มายาวได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตนี่เดี๋ยวผมแต่งให้ดูแน่นอน แล้วเราซื้อเห็นไหมครับ เก็บเสียงสัก อุ้ย ขออภัย เก็บเสียงสักสี่นิ้ว ตัวนี้เป็นตัวสี่นิ้วนะ มันมีตัว มันมีตัวสี่นิ้ว ห้านิ้ว แล้วก็หกนิ้วนะครับ นะตัวนี้ อ่าครับเพื่อนๆ เห็นไหม แค่นี้แหละ แค่นี้ อ่ะ ผมวางให้ดูก่อน นี่คือผมแต่งให้ดูก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้นี่คือสี่นิ้วนะ อ่า สี่นิ้ว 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 อุ้ย แม็กยาวห้าสิบนัด แม็กยาวกล็อก วี ห้าสิบนัดนะครับ ผมเหลือตัวสุดท้ายพอดี แต่กำลังออเดอร์ของไปนะครับกำลังออเดอร์ของไป อ่ะเดี๋ยวผมแต่งให้ดูประมาณนี้นะ สมมุติว่าเราจะแต่งโหดๆนะ นี่ เห็นไหม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆใส่แม็กยาวได้ แม็กยาวห้าสิบนัด เพราะโมเดลด้ามันคือปืนกล็อก ถ้าเราคิดว่าตัว silencer เก็บเสียงสี่นิ้วมันอาจจะ ยาวไม่พอเราก็ลองเอาห้านิ้วมาใส่ดูได้ให้มันดูโหดขึ้นอีก ข้อดีของตัวปืนตัวนี้นะครับ ก็คือตัวโบ๊ะมันถอยด้านหลังนะครับ เนี่ย ตัวโบ๊ะมันอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวที่วิ่งก็คือมีตัวโบ๊ะหลังแค่นั้นเอง แล้วตัวชุดท่อเนี่ยมันอยู่กับที่ ซึ่งมันไม่เคลื่อนไหวนะครับ มันไม่ได้มีการ blowback มันโบ๊ะแต่ตัวนี้นะครับ ก็ ในเรื่องของท่อเรื่องของความแม่นยำผมผมคิดว่าน่าจะแม่นมากนะตัวนี้นะ ถ้าเกิดเราเอามาแต่ง อันนี้ เราสมมุติว่าเราใส่ตัวเก็บเสียงห้านิ้วเข้ามาอีก ให้มันยาวขึ้น มันไม่มีผลกับความหนักของชุดหน้านะครับ เหมือนพวกปืนก๊อกที่เราจะแนะนำแค่สี่นิ้วนะ เราอาจจะไม่ได้แนะนำตัวห้านิ้วถ้าเป็นตัว blowback นะครับ แต่ถ้าพวกนี้ใส่ห้านิ้วหกนิ้วได้ มานี้อ่ะแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าก็ดูโหดดี ปืนมีให้เลือกหลายสี นี่คือการปรับแต่งให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างแบบคร่าวๆเนาะ ก็แม็กยาวพันแปดเออพันหกร้อยห้าสิบบาท อย่างตัวนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะครับห้านิ้ว ตัว dot นี่ก็พันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราสามารถ ซื้อมาใส่เอ้ยเดี๋ยวนะ ตัว ตัวโซแท็ก dot ตัวนี้อยู่สองพันสองครับเพื่อนๆสองพันสองร้อยบาทนะครับ ตัว เอส แอล ตัวนี้นะ เอส แอล อยู่สองพันสองไม่ใช่พันแปด พันแปดนั่นเป็น ไอ เอ็ม อาร์ ขออภัยขอแก้ไขพันสองพันสองห้าร้อยสองพันเจ็ดบวกนี่อีกพันหกนะครับ เนี่ยก็คือราคาทั้งหมดบวกปืนเข้าไปตัวนี้สี่พันสองแก๊สลูกอีกพันร้อยอย่างนี้นะครับ ก็จัดชุดแบบนี้ประมาณนี้มาเรากลับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู สปูลของตัวปืนนะครับ ขนาดน้ำหนักและความเร็วกระสุน อาจจะนอกเรื่องไปไกลนิดนึงเนาะแต่ว่ากำลังจะ present หรือว่าอธิบายว่ามันสามารถแต่งได้เยอะแต่งได้หลากหลายปืนรุ่นนี้นะครับ ในอนาคตก็น่าจะ น่าจะมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆครับ ผมแจ้งข่าวนิดนึงมันมี เมื่อกี้เราดูโมเดลของ ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูโมเดลของนี่ครับ ตัวนี้เข้ามาในไทยแล้วจะเปิดขายเร็วๆนี้นะครับ มีสี นะครับ มีห้าสีเหมือนกันนะฮะ เห็นไหม สีน้ำเงิน สีม่วง สีทอง สีดำนะครับ สีเงิน เงินเงาหรือสีสีเงินแบบนี้นะครับ แต่เป็นด้ามเพื่อนๆดูดีๆ เป็นด้ามโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะ เป็นด้ามหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่านี้ประมาณนี้ นี่คือด้ามหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ที่เรารีวิวตอนนี้เป็นด้ามกล็อก นะครับ และในอนาคตก็จะมีด้ามของไฮคาปามาด้วย นะครับ โอเค ถ้าดูทรงของตัวปืนแล้วนะ มันจะคล้ายๆกับปืนพวกทรงแนวทรงลูเกอร์เนาะเพราะว่าโบมันวิ่งถอย จากด้านหลังนะครับ ก็คืออย่างนี้ bolt action หรือตัว bolt ลูกสูบมันจะอยู่ด้านหลัง เห็นไหมครับเนี่ย ลูกสูบมันวิ่ง มันวิ่งอยู่ด้านหลัง เวลาเรายิงมันก็จะผลักวิ่งอยู่แค่นี้ นะครับ ซึ่งตัวปืนเนี่ยมีโหมดในการยิง แบบ semi แล้วก็ auto นะครับ เนี่ยผลักตรงเนี้ยเพื่อนๆ เนี่ยบิดตรงนี้ครับ บิดสวิตช์ตรงเนี้ย บิดตรงเนี้ย semi auto อันนี้ semi อ่าบิดมันนี่ auto อย่างนี้นะครับ แล้วแต่เดี๋ยวเรามายิงทดสอบกัน นี่คือโหมดในการใช้งานก็ดึงถอยหลัง และปรับ semi auto ได้จากด้านหลังนี้นะครับ ปรับสวิตช์ตรงนี้ semi auto กล้องพอพอมองเห็นไหมพอมองเห็นอยู่นะฮะเนาะ ตรงนี้นะครับเคลียร์ตรงเนี้ย เฟรมล่าง V Glock นะครับ ชุดลั่นไกหรือว่าชุดโก่งไกนะครับ มันเป็นโก่งไกแบบแต่งเนาะ แต่งให้มันดูสวยงาม แล้วก็หน้าไกนะครับ เป็นไกอลูมิเนียมนะ หน้าไกเป็นหน้าไกลิ้นแดงนะครับ ดูหน้าไกนะ หน้าไกใหญ่นะครับ หน้าไกเป็นหน้าไกแต่ง แต่งเหมือน Glock รุ่นใหม่นะครับ ตัว safe อยู่นี้ เพื่อครับ เราต้องขึ้นคันลังนะ ขึ้นโบ๊ะก่อน เราถึงจะ เห็นไหมเนี่ย เราถึงจะดัน ดันมาด้านในนะครับ เขี่ยเพื่อ safe ไก ตัว safe จะอยู่ตรงนี้นะฮะ และแนะนำว่าคนที่ดัน safe ต้องมีเล็บนิดนึงนะ อ่า อันนี้พอพอ safe ปุ๊บ พอจะเขี่ยกลับนะครับ ก็หาอะไรมาดันนิดนึงนะ อ่าแบบนี้ ได้ละ ถึงจะยิงได้นะครับ อ่า ตัวปืนเวลาลูกหมด มันไม่มีแขวนสไลด์นะครับ แต่มันจะแขวนโบ๊ะก็คือเวลาลูกหมดเนี่ยครับ ตัวคันค้างสไลด์หรือว่าค้างโบ๊ะเนี่ยมันจะดันมาล็อกเพื่อค้างนะครับ ก็ ตัวลูกสูบก็จะค้างอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือถือว่าลูกหมดนะครับ ลูกเลื่อนค้างอย่างนี้นะครับ ดึงถอยหลังนิดนึงแล้วก็ปล่อยกลับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังอ่านี้อันนี้น่าสนใจ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้าแบบยกสูงนะครับ ติดแท่ง fiber optic มานะครับ สีเขียว ส่วนศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์หลังแบบปรับได้นะ ใบพายปรับได้คล้ายๆกับศูนย์หน้าศูนย์หลังเออคล้ายๆกับศูนย์หลังของทรงโบมานะครับ มีปรับนะฮะ ข้อดีก็คือมีปรับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ สามารถเลื่อนแผ่นศูนย์หลังเนี่ยครับศูนย์หลังแบบนี้เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็เลื่อนสูงต่ำของ ศูนย์หน้าศูนย์ไอศูนย์หลังได้ด้วยนะครับ มีเลื่อนสูงสูงต่ำเลื่อนซ้ายขวาได้นี่นี่ perfect มาก แล้วเวลาเราเอารางขึ้นมาวางนะเพื่อนนะเห็นไหมฮะ แบบเนี้ย ก็ไม่ได้ติดศูนย์หน้าศูนย์หลังนะ ศูนย์หน้าศูนย์หลังก็ยังมองได้ปกตินะครับ เห็นไหมยังมองได้ปกติ ไม่ติดรางนะครับ มันหลบแต่งหลบมุมในตัวไปเลย เจ๋งนะรุ่นนี้ ถ้ายิงศูนย์เปิดก็ไม่ต้องใส่ราง อ่าเห็นไหมฮะแต่ถ้าจะใส่รางก็เผื่อใส่ dot นะครับ ก็อย่างนี้ประมาณนี้ ข้อดีของเขา เอ่อแกะ เรามาดูวิธีการแกะ แกะก็ ถ้าจะปรับ hop up อย่างนี้ดีกว่าเนาะ กดตรงนี้นะครับ ใช้ ละเอียดนิดนึงนะครับ คลิปมันอาจจะยาวนิดนึงเนาะ ใช้ตัว ตัวหาหกเหลี่ยมที่แถมมาในกล่องก็ได้ครับ กดตัวนี้ครับ กดลงไป กดนะฮะกดลงไปกึ๊บ กดเสร็จปุ๊บ ดึง ดึงสลักนะครับ ดึงเลย ดึงออกมาเลยนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับ หรือว่าจะดึงออกมาให้หลุดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดึงออกมาเลยนะ ดึงออกมาถ้ามันหลุดออกมานะ เอ่อ เสร็จปุ๊บ กดตรงนี้ครับ กดด้านหลัง ออกแรงเยอะนิดนึงนะ กด กดแล้วก็ยกขึ้น แบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ชุดลั่นไก ชุดลั่นไกมีตัวรถนก มีตัว รถสะพานไกนะครับ มีตัว บูทกลมนี่ก็คือบูทแบบเป็นตัวบูทเหล็กสำหรับ กิ้งลูกสูบนะครับ การลูกสูบติดขัดไว้กิ้งลูกสูบไว้ reset ไว้ reset นกนะครับ นี่คือนกนก อันนี้คือนกสับของเขานะครับ แล้วตัวบูทเนี่ยมันช่วยในการ reset กลับนะครับ ก็มีแบริ่งใช้แบริ่งใช้ เดี๋ยวผมมองก่อน ใช้บูทแบริ่งน่าจะเป็นเจ็ดมิลนะครับเจ็ดมิลหรือเก้ามิลเดี๋ยวต้องมาต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งผมยังไม่ได้แกะข้างในดู แต่ดูชุดลั่นไกตัวนี้ทั้งยวงเนี่ยใช้ของก๊อกสิบแปดได้เลย นะครับเซตตัวนี้นะเซตบล็อกตัวนี้ใช้ก๊อกสิบแปดได้เลยสะพานไกชุดลั่นไกใช้กับก๊อกสิบแปดด้ามคือเป็น frame ของปืนกล็อก แต่เอาปืนก๊อกมาเสียบไม่ได้นะ ด้ามมันได้ก๊อกเฉยๆนะครับ แต่ไม่มีตัวเขาเรียกว่าตัวรางสไลด์ มันไม่มีรางสไลด์ของปืนกล็อกนะครับ แต่ชุดลั่นไกหรือชุดยิงใช้ปืนกล็อกได้นะลูกสูบ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบเนี่ยเป็นลูกสูบตัวนี้นะ ลูกสูบที่ผมดูละ เป็นลูกสูบรุ่นของเขาโดยตรงเลย นะครับ รุ่น Galaxy โดยตรงเลย ก็เดี๋ยวอะไหล่น่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ตัว Hop Up เพื่อนๆครับ Hop Up เนี่ยถ้าเป็นของ V ทั่วไปมันจะหมุนนี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เออโทษทีขออภัย เป็นตัวไขควงแบนนะครับนี่หมุนตรงนี้ หมุนตรงนี้มองอย่างนี้นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะเหิน ถ้าเกิดใครทวนเข็มเนี่ยทวนเข็มนี้นะ มันจะมุดลง อันนี้คือ hop up ปรับตรงนี้ นะครับ มีแค่นี้นะครับ แต่ถ้าจะให้ถอดละเอียดมากกว่านี้ เดี๋ยว ถ้าได้มีโอกาสปรับแต่งใส่ท่อรีดใส่ท่อยาวเดี๋ยวผมมาถอดให้ดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวยาง hop เนี่ยเห็นไหมผมเห็นเมื่อกี้มันเป็นสีแดงแล้วนะครับ แทบไม่ต้องแต่งนะนี่ยาง hop แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยยาง hop แดงนะเห็นไหมเส้นหนึ่งสี่ห้าร้อยนะฮะโรงงานใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว ยางปากแม็กแต่งทรง เอ ดับเบิลยู นะครับก็เป็นตัวยางยางปากแม็กรุ่นใหม่นะครับยางปากแม็กสีแดง ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างคุ้มนะครับตัวนี้อ่าไว้ได้วิธีการใส่นะ ใส่ข้างหน้าเข้ามานะครับ กดหลังเข้ามาดันนิดนึงนะเพื่อนๆนะเนี่ยดันปุ๊บมันลงล็อกลงล็อกแล้วเราก็ นี่ครับ ดันเข้าไปเลย เล็งนิดนึงนะเพื่อนๆนะ โอเคตรง เสร็จ เนี่ยมีแค่นี้ รายละเอียดของปืนมีแค่นี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกัน นะครับน้ำหนัก เปลี่ยนเป็นตัวนี้บ้างน้ำหนัก แปดห้าหก ก็ประมาณเก้าขีดตีไปประมาณเก้าขีด นะครับ ท่อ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 เอาเอาเอาความยาวท่อสไลด์ก่อนเนาะ ยี่สิบสองเซนติเมตรหรือ แปดจุดเจ็ดห้า นะครับยี่สิบสองเซน ท่อในถ้าให้ผมมองนะเพื่อนๆนะ ขออนุญาตนะฮะ ท่อในถ้าให้ผมมองมันก็ต้องวัดตั้งแต่ปากฮอปตรงนี้เลยนะครับ ห้านิ้ว ใช้ท่อห้านิ้วนะครับความแรงนี่น่าจะมีสามร้อยยี่สิบบวกแน่นอนตัวนี้นะ ผมว่าน่าจะเกินอ่ะน่าจะสักสามร้อยสี่สิบอ่ะผมก็ยังไม่เคยยิงเล่นเลยนะเพื่อนๆนะตั้งแต่ได้มาก็เพิ่งเอามารีวิวเนี่ยแหละครับ เพิ่งมารีวิวเนี่ยขายไปรู้สึกแท่งเทจะขายไปตัวหนึ่งนะขายไปตัวหนึ่ง อ่า น้ำหนักประมาณเก้าขีดท่อห้านิ้วความยาวยี่สิบสอง สูงก็ได้อยู่ประมาณสักหกนิ้วป่ะอ่าประมาณหกนิ้ว ครับนี่คือข้อมูลพื้นฐานอ่ะเรามาไล่ราคากันเฉพาะสีดำเฉพาะสีดำอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะ จะอยู่ที่ สี่พัน นะครับถ้าเป็นสีอื่นๆจะไม่ว่าจะเป็นสีทองสีแดงสีม่วงสี silver สี blue อะไรพวกนี้จะเป็นราคา สี่พันสองร้อย บาทคือจะแพงกว่าสองร้อยบาทนะครับแล้วก็ ตัวอุปกรณ์ที่จะต้องซื้อเพิ่ม นะครับ ก็คือเอาเฉพาะปืนเพียวๆก่อนนะ อย่างอย่างเราซื้อปืนมามันจะได้หนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนใช่ไหมครับ น็อต พร้อมประแจประกอบ อันนี้คือซื้อจากโรงงานมานะ เหมือนแกะกล่องตอนเริ่มต้นแล้วรางสองชิ้น แก๊ส ต้องซื้อแยกนะครับ กระป๋องสองร้อยห้าสิบบาท ลูกหนึ่งถุงสี่พันนัด นะครับสองร้อยห้าสิบบาท ซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษาสองร้อยห้าสิบบาท และ speed loader อีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เซตเนี้ยสี่ชิ้นเก้าร้อย สองร้อยห้าสิบ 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 อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวนี้สี่พันนัด อันนี้ speed loader ช่วยโหลดลูกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เซตนี้เก้าร้อย บวกค่าขนส่งอีกสองร้อย ตัวปืนที่ สี่พันสองร้อย สมมติว่าเราเลือกสี silver สีเงินนี้นะครับ ก็บวกไปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ตกอยู่ ห้าพันสามร้อย บาท ชุดใหญ่พร้อมเล่น แต่ถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มเก็บเสียง ห้า นิ้วก็บวกไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ อย่างนี้นะครับ ใครต้องการเพิ่มแม็กยาวก็บวกไปอีก หนึ่งพันหกร้อย ใครต้องการเพิ่ม red dot ตัวเนี้ยที่ผมรีวิวต้นตอนต้นคลิปก็เพิ่มไปอีก สองพันสองร้อย หรือจะเป็น ไอ เอ็ม อาร์ ก็ หนึ่งพันแปด ร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเป็นพวกซีมอเหลี่ยมสั้นก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เดี๋ยวทักข้อความทาง Facebook มาพูดคุยกัน ก็คือ ของแต่งเรามีรองรับใช่ไหมฮะ ปืนเรามีขาย อุปกรณ์พร้อมเล่นเรามีนะครับ สนใจสั่งซื้อสนใจเป็นเจ้าของแคปหน้าจอแล้วเพื่อนๆครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น แอด Facebook หรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์เข้าใน Facebook เลยก็ได้ครับ ห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง หจก เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง หรือพิมพ์ในเพจอีกเพจหนึ่งก็คือเพจสำรองก็เป็นช่างยนต์ บี บี เอ็ม โฟร์ ลำปางนะครับ ถ้าใครสะดวกแอดทาง ไลน์ นะครับ หรือว่าแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ไม่เป็นก็ ไปที่เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะครับ เป็นขยายค้นหาพิมพ์เข้าว่า at เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับ เอ็ม โฟร์ บี บี กัน Shop นะครับ นี่คือ แอดไลน์เข้ามานะครับ มาเรามายิงทดสอบกันนะ จะจบคลิปแล้วนะ ตัวนี้เพื่อนๆ มันสไลด์มันไม่ต้องดึง แต่ว่าสิ่งที่เราเล่นได้ก็คือตัวโบหลังใช่ไหมเราก็อาจจะดึงมาแล้วแล้วดันคันค้างสไลด์ขึ้น เดี๋ยวนะ <laughs> ลื่นดันขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าฉีด ฉีดหล่อลื่นซิลิโคน ตรงนี้นะครับ ฉีดโบะตรงนี้ ฉีดลูกสูบนะครับ ฉีดเข้าไป ปลดกลับ ฉีดท่อ จริงๆคือมันซิลิโคนเนี่ยเพื่อนๆครับ มันสามารถฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืน เห็นไหมนี่ผมฉีดฉีดฉีดเข้าไป เนี่ยสวยงามเลย ตัวปืนนะครับ สวยงามเลย สีเงินนี่ก็สวยนะ สีบรอนซ์เงิน silver magazine ครับ อ่ะโอเค เฟรมล่างเป็นเฟรมล่างเฉพาะด้ามจับนี่เป็นอลูมิเนียม ชุดลั่นไกชุดยิงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตัวท่อบนนี่เป็นอลูมิเนียมหมดเลยครับโลหะผสมพลาสติกตัวนี้นะครับ มีซิลิโคนแล้วต่อไปเรามาเติมเติมลูกกันก่อนมา ตัวลูกปืนอ่ะในถุงเนี่ยมันจะมี สี่พัน นัดนะครับ แล้วเราจะมี speed loader เนี่ยตัวนั้นนะฮะให้ อันนี้คือตัวอย่างนะ ก็เปิดฝาตรงนี้นะ วิธีการใช้งานเปิดฝา นะครับ เอาลูกกระสุนมาใส่ในนี้ ลูกกระสุนมาใส่ในนี้นะปิดฝา มันจะใส่ตรงนี้ได้เก้าสิบนัด แล้วก็ จริงๆแล้วเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ผมไม่แนะนำเพราะมันใส่ยากนะเดี๋ยวยางเดี๋ยวปากแม็กมันจะพังนะครับ หรือว่าจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่เราแนะนำ speed loader คือมันสะดวกและมันเร็วก็คืออย่างนี้ เพื่อนเห็นไหมฮะ เราสามารถกดกดอย่างนี้ได้เลย เนี่ยแค่นี้เสร็จละ ก็คือเวลาเราเวลาเรากดลงตรงเนี้ยมันจะอย่างนี้ เห็นไหมลูกกระสุนมันก็จะวิ่งลงแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเติมแก๊สนะครับ เปิดฝาออก เขย่าเขย่าเติมแบบนี้นะครับ กดลงไปตรงๆ อันนี้คือวิธีการเติมที่ถูกต้องนะครับ ลองดูนะ นะผมจะบอกเกือบทุกคลิปเลยนี่คือวิธีการเติมที่ถูกต้องแก๊สจะเข้าเยอะนะครับ แต่ถ้าวิธีการเติมที่ผิดคืออย่างนี้นะ บางคนเล่นใหม่ไม่รู้ก็ นะฮะจับกดลงแบบนี้อาจจะอาจจะ ซื้อปืนมาใน Lazada Shopee แล้วไม่มีคนขายไม่บอกคนขายไม่สอนนะครับ ไม่รู้จะดูคลิปใคร แอบมาดูผมอย่างนี้นะอันนี้คือเติมผิดนะ นี่คือผิดนะดูนะ เห็นไหมไม่มีแรงดันแก๊สเข้า วิธีการเติมที่ถูกต้องจับแม็กตั้งขึ้นแล้วเอากระป๋องกดลงแบบนี้นะครับ นับในใจสักสามวินะครับ อย่างเงี้ยปล่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้ก็ได้ครับทำอย่างนี้สักสี่ห้าครั้ง นะครับ อ่ะเต็มละประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนปืนเดิมๆจากโรงงานกันนะครับ Galaxy นะครับ โอเค เปิดเครื่องวัดนะครับ ผมว่านะผมไม่เคยวัดความแรงเลยนะเพื่อนๆนะ ผมคาดว่าน่าจะสักสามร้อยสามสิบบวก ลองดูนะ โว้ จริงครับสามร้อยสี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบแปด โอเคนะครับแรงอยู่นะอ่าสามร้อยสามสิบสามร้อยสี่สิบโดยประมาณนะครับ แรงอยู่ recoil หนักนะครับ โอ้แม่นด้วย อ่ะนี่ ที่ผมบอกครับยิงหมดมันก็จะแขวนโบ๊ะแบบนี้นะครับ มาขออีกสักแม็กหนึ่งสนุกดี <laughs> คือปืนมันมีความรู้สึกว่ามันมันหนักแน่นดีนะครับ recoil มันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะคุมกลุ่มกระสุนได้ง่ายด้วยนะครับถ้าเอามาแต่ง ถ้าเอามาแต่งให้มันแรงเกินสี่ร้อยใส่ท่อ ใส่ท่อยาวนะครับใส่ท่อยาวออกมาอีกสัก สี่นิ้วนี่มันห้านิ้วเรามีท่อแปดนิ้วกับเก้านิ้วเนาะความแรงน่าจะสี่ร้อยบวกนะครับ เนี่ยยิงที่ตัว P โอเคนะครับยิงยัดรูได้อยู่ ก็ยิงโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักสองแม็กแล้วก็ค่อยเติมแก๊สเติมลูกเข้าไปใหม่ นะครับ ก็ให้ความรู้สึกดีนะฮะความแรงที่สามร้อยสามสิบบวกสามร้อยสี่สิบ นะครับนิ่มดียิงสนุก ความรู้สึกได้อ่าแล้วแต่คนชอบทรงนะบางคนอาจจะดูว่ามันแปลกตาเพราะมันเป็นทรงใหม่เนาะมันจะคล้ายกับพวกปืนของลูเกอร์ นะครับที่มันเป็นคันชักอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วแต่จะ ชอบก็แล้วกันนะครับเรามีให้เลือกตอนนี้ตอนนี้นะ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมมีสามสีนี้ และไอ้สีทองกับสีม่วงเนี่ยเดี๋ยวตามมาทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านี่ผมคาดว่าโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง จะเข้ามานะครับที่ว่าเป็นด้ามหนึ่งเก้าหนึ่งที่ผมให้ดูรูปเมื่อกี้นะก็ถ้ามีมาก็จะมาทยอยทำรีวิวให้กันแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นตัวอย่าง รีวิวในการทดสอบนะครับขนาดรู้แล้วความยาวรู้แล้วลำกล้องรู้แล้วน้ำหนักรู้แล้วนะครับความแรงรู้แล้วนะนี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ผมอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆให้ได้ชมกันในช anel นี้นะครับ มีหลายคนถามว่าอยากให้ทำรีวิววันนี้ทำให้แล้วนะนะครับตามสัญญาอาจจะมาช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ นี้ช่างยนต์และทีมงานต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะใครที่สนใจแคปหน้าจอแล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ